สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำถุงเงินถุงทองกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตัดริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วหรือ 50 เซนติเมตร
จากนั้นนะคะให้เราพับกึ่งกลางนะคะ แบบนี้นะคะ พับกึ่งกลาง กดตรงกลางนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้นำเส้นที่1นะคะ ไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่2ค่อมมาเลยค่ะ เส้นที่3นะคะ ค่อมขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นที่4นะคะ ให้สอดใส่รูของเส้นที่1นะคะ สอดใส่รูของเส้นที่1แล้วเอาเส้นที่3นะคะ เข้าตรงร่องกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เอาแค่เส้นด้านบนนะคะ เอาแค่เส้นด้านบนเฉียงมาแบบนี้ค่ะ เฉียงมานะคะ เส้นที่2นะคะ เฉียงทับเลยค่ะ เส้นที่3เฉียงทับค่ะ เส้นที่4นะคะ เฉียง ทับเส้นที่3นะคะ แล้วเอาสอดใส่รูของเส้นที่1นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นำมา1เส้นนะคะนำขึ้นมา1เส้น2เส้นทับกันไว้เลยนะคะ3เส้น4เส้นนะคะ ทับกันไว้แบบนี้นะคะ4เส้น จากนั้นนำเส้นล่างนะคะ เมื่อได้4เส้นแล้วนำเส้นล่างนะคะ เข้าร่องตรงนี้ค่ะ เข้าร่องระหว่างเส้นนี้กับเส้นที่จะเอาขึ้นมานะคะ จากนั้นเอาเส้นถัดไปขึ้นมาทับข้างบนเลยค่ะ นำเส้นล่างนะคะ ใส่ร่องนะคะนำเส้นถัดไปตรงนี้ข้างล่างตรงด้านนี้ค่ะ ขึ้นข้างบน นำเส้นล่างสุดนะคะ ใส่ตรงร่องนำเส้นถัดไปขึ้นข้างบน นำเส้นล่างสุดลงร่องนะคะเอาเส้นถัดไปขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ นำเส้นล่างสุดนะคะ ลงร่องนะคะ จากนั้นตัวนี้เราจะไม่มีตัวดึงขึ้นข้างบนแล้วนะคะ ให้เอาเส้นล่างสุดเลยนะคะ เส้นล่างสุด ใส่นี่ค่ะ ใส่รูแรกนะคะ ใส่เส้นแรกนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเอาเส้นล่างนะคะ เส้นล่างที่ทับอยู่เส้นล่างเนี้ยค่ะ ใส่ตั้งแต่อันแรก ตั้งแต่เส้นแรกเนี้ยค่ะ เส้นแรกทะลุเส้นที่2เส้นที่3เส้นสุดท้ายนะคะ ใส่ตั้งแต่เส้นแรกนะคะ ใส่ตั้งแต่เส้นแรกเส้น1เส้น2เส้น3ทะลุเส้นที่3นี้เลยค่ะ จากนั้นเราดึงให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกระชับแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านได้เลย จะได้แบบนี้นะคะ ให้เราสังเกตนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เอาฝั่งทางด้านสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ สอดใส่รูนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดใส่รูนะคะ แล้วก็เว้นไปหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาด้านตรงของสี่เหลี่ยมนะคะ สอดใส่รู แบบนี้ค่ะ แล้วก็เว้นไปหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาด้านทางตรงของสี่เหลี่ยมใส่รูสี่เหลี่ยม นะคะ แล้วก็เว้นไปหนึ่งนะคะ เว้นไปหนึ่งแล้วก็เอาด้านตรงนี้ค่ะ สอดใส่รูของสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้พลิกกลับด้านพลิกกลับด้านเลยค่ะ เอาเส้นเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เส้นเมื่อกี้ที่เราดันมาเมื่อกี้เก็บ ริบบิ้นก่อนเลยค่ะ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ จะได้ทำง่ายๆค่ะ สอดเก็บริบบิ้นก่อน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้ามือใหม่นะคะ ยังไม่ชินมากนะคะ ให้เราตัดเส้นสั้นนี้ก่อนค่ะ ตัดเส้นสั้นออกก่อนนะคะ เอาแค่เส้นสั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นสั้นนะคะ เนี่ย สำหรับมือใหม่นะคะ คนที่ทำ เป็นแล้วหรือว่าเริ่มคล่องแล้วก็ไปตัดทีเดียวเลยก็ได้นะคะ จากนั้นมันจะเหลือสี่เส้นนะคะ เมื่อได้สี่เส้นอย่างนี้แล้วนะคะ เอาเส้นที่เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะโค้งมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยโค้งมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะทีนี้มันเป็นแบบนี้เนาะเอาโค้งมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราหัก เรากดลงไปเลยก็ได้นะคะ จากนั้นเอาสอดใส่ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ สอดใส่ตรงสี่เหลี่ยม เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ แล้วดึงค่ะ เห็นไหมจะได้อย่างนี้เลยค่ะ นะคะทำเส้นถัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะ เรากดลงเลยค่ะ แล้วใส่เส้นตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ใส่เส้นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ครบสี่เส้น หักมานะคะ ใส่เส้นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
จากนั้นนะคะจะได้แบบนี้ค่ะ จะมี4เส้นด้านบนนะคะ เอาเส้นนี้นะคะหลบออกมาก่อนแล้วเราจะทำเส้นด้านบนนะคะ โค้งไปด้านหลังนะคะ1รอบนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดไว้ก่อนนะคะ เห็นชัดไหมโค้งไปด้านหลังนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ เอาปลายของเส้นเดิม โค้งไปแบบนี้ค่ะ วนกลับมาสอดใส่ ด้านล่างของเส้นที่เราหลบไว้อะค่ะ จัดให้สวยงามเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ1เส้น จากนั้น ทำเส้นถัดไปได้เลยค่ะ หักกลับมาโค้งนะคะ โค้งไป1รอบแบบนี้นะคะ1รอบนะคะ จากนั้นใช้นิ้วนะคะ กดไว้ก่อน ใช้นิ้วชี้นะคะ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ บอกนิ้วโป้ง ใช้นิ้วชี้นะคะ กดไว้ก่อนถึงจะถนัดค่ะ เส้นที่2เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเรามาทำต่อเลยค่ะ ทำเส้นที่3มาข้างหน้า โค้งไปด้านหลัง ใช้นิ้วกดไว้ค่ะ แล้วโค้งมาข้างหน้าอีกรอบหนึ่งจะได้แบบนี้ค่ะ จัดให้สวยงามเลยนะคะ โค้งมาข้างหน้า โค้งไปข้างหลัง แล้วกดไว้ก่อนค่ะ แล้วโค้ง สอดเข้าด้านล่างค่ะ สอดเข้าด้านล่างนะคะ จะโผล่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราพลิกกลับด้านค่ะ เราเก็บริบบิ้นให้เรียบร้อยเลยค่ะ เก็บริบบิ้นเรียบร้อยแล้วก็ตัดริบบิ้นออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราไปตกแต่งกันได้เลยค่ะ ใช้ลูกปัดนะคะไว้ตรงกลาง หรือใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยก็ได้ค่ะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ด้วยลูกปัดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถุงเงินถุงทองค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ